สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไป
แซ่บแกงเฮ็ดแซ่บ ว่าสิไปหาหน่อไม้มาต้มก่อน เอา
อาหารกลางวันมาแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
อาหารกลางวันคืออะไรครับผม มาแล้วมาแล้ว วันนี้ สาวเสื้อแดงทำเมนูอะไรมาครับผม
วันนี้ไปรับของสาปานแล้วค่ะ
อ๋อเป็นวันนี้เป็นคิวของสาวปาน
อืม
ใช้บริการเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนย้ายโดย
พ่อเป่า
แม่ออฟพ่อเปา
ใช่
โอเคนะฮะ
มีน้ำใจ แต่ว่าเย็นนี้มีพิเศษหน่อย
พิเศษอีกแล้วโอ้โห
อืม เอฟ ซี ท่านเดิมแต่ว่าคุณแม่ก็จะเลือกเลี้ยงเอ่อเนื้อย่างนะตอนเย็นนี้
ป๊า
อืม
ด
ง่ายๆนะแม่เนาะ
จ้าแล้วก็พากันมากินนะ
จ้ะ
เออ
นี่นี่ถือถือถ้วยถือชามมานะแต่ละคนเด้อ
เออคือของใครของมันเนาะแม่เนาะ
ของของใครของมันเพราะว่าแม่ไม่อยากจะเอาโฟมอะไรนะ
อ่าอ่าอ่าดีแล้วดีแล้ว
ตอนเย็นนี้ให้ ใช่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปซื้อ
ครับ
ดีมากถือถ้วยไข่ถ้วยมันอ่ะ
ชุดพิเศษเพราะว่าวันนี้เราก็ช่วยกันรื้อโดมอะไรแล้วเนาะ
ครับผม
ก็จะเอ่อก็จะเป็น เอฟ ซี ท่านเดิมนะคะ เอฟ ซี ใจดีแต่ว่าแม่เลือก เราจะได้คุยกัน
ได้ไหม
มันหนักอยู่นะ
อันนี้ก็เป็นของคุณแนนซี่ไทยของสาปานนี่
มา มาเดี๋ยวนี้ก่อน อืมถือจานกับบ่วงนะแม่นะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเมนูอะไรนะฮะ
อยากจะคุยกับยูทูบทุกคนก็ต้องมานั่งกินด้วย
น้ำน่ะสี่ลังเลยนะเนี่ย
ป๊าดน้ำสี่ลังเลยเหรอ
กันที่นี่เพราะว่ามี ใช่ไม้หินอ่อนก็เยอะ
อ๋อเมนูลูกชิ้นนะครับ
ก็เลยเลือกเนื้อย่างกันแล้วกันนะคะฉลองเพราะว่าเราก็ทำงานจะสำเร็จกันแล้วนี่นะ
อืมอืม
ที่แม่เขาเป็นยังเนาะ คือมื่นตาบ่คืน
ว่าแต่ว่าวันนี้ผิดปกติเพราะว่าแม่ตอมจะเสียงเจ๊เจ๊เจ๊เจ้
มื้อนี้บ่มีเสียง
แต่ว่านกแก้วเสียงหลอดขาดแล้วก็วันนี้
มื้อนี้สงสัยอันนกแก้วบาดเจ็บแล้ว
เอาเอาน้ำไหมฝั่งนี้ไหม
อืมได้แต่เสือมามามา
มา
ไปตั้งตรงนี้ก็ได้
เพราะว่าเราเคลียร์แล้ว
โอ้
อืม
นี่นะคะเกล็ดหิมะ
อืม
อ๋อน้ำส้ม
อันนี้เป็นของคุณหมอแนนซี่ไทย
น้ำส้มเกล็ด โอ
น้ำส้มเกล็ดหิมะ
้ นี่นะคะ ก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้นี่นะคะ
คุณหมอ
น้ำส้มเกล็ดหิมะนะสามลังเลยนะคะ
อะไรก็หลั่งไหลสี่ลังนู่นมั้ง
โอ้โห
น่าจะสี่นะแม่เห็น
สี่เหรอ
โอ้
โอ้โห
อยู่
สี่ลัง
น้ำใจไหลมา
กินจนถึงเย็น
แกะเลยบ่
ไม่ขาดสายนะคะ
เลย
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
แกะเลยใช่ไหม
ก็ให้การสนับสนุนมาเรื่อยๆนะคะ
แกะเลย
เอาคุณโกไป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 แม่ตอม จะหลับหมดแล้วน่ะ หิวเลยสิ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ
อ่า
ไม่หิวเอาโอ้
แต่แต่
อะไรเหลืองๆนี่
ว่าจะจะมีการยังไง
อืม
ตอนนี้เราไม่เคย
นะคะมาบอก
โอ้โ
สั่งกินนะเหลืองเหลือง
ไก่จ้อเขาเรียกยัง
ห
ไก่จ้อบอกโอ้ยมาทันสมัยกับหมาเผาเลยนะ
ไก่จ้อก็ดู ไก่จ้อ
แม่ไม่เคยสั่งกินหรอกไก่จ้อไก่จ้อนี่นะ
อ๋อ ชอบกิน
หน้าตานะฮะ น่ารับประทานมากนะครับ
เอาแบบนึ่งเลยนะคะมันจะได้อ่ะ
อันนี้ฮอตฮอตดอก นึ่งนึ่งสมุนไพร
หม้อนี้นะแม่ก็ไม่มีมือจับแล้วลูกจับช่วยกัน
โอ้เราต้องมาเปิดหม้อ
โอ
โอ้ยมาเปิ้ดโชว์นะคะ ทุกหม้อเลย
ไส้กรอกสโมกี้ไบ
โอ้โหวันนี้นะคะ
อันนี้ก็อ้าวรู้จักซะด้วยนี่ท่านสมัยแต่ได้จับ
จะได้โอ้ ไหนไหนไหน
ไส้กรอกสโมกี้ไบ
แสดงว่า ดูหน่อย
เออ
โอ้
เขาทานบ่อย
ยมาสร้างวาแล้ววันนี้เซเว่นในเซเว่น
อันนี้อันนี้นะคืออันนั้นแท้พี่น้องคืออันนั้น
ปลาหมึกไก่จ้อ อันนี้คืออันนั้นค่ะ
คือฮอทดอกอันนั้นแท้นะ
ฮันด็อกครับฮันด็อก
อันนี้ก็อันไส้กรอกไส้กรอกของใหญ่
อันนี้ก็ โอ้ ฮอทดอกหมาร้อนเหรอ
อะไรนะฮอทดอกหมาร้อนโอ้คิดได้จังใด
โอ้ยแล้วแต่เขาจะตั้งชื่อนะวันนี้
แม่พี่บอกฮอทดอกเนาะ
เออ
เปเป็นไทยก็หมาร้อน บอกโอ้
ป้าดนานนะฮะอ่ะตามนั้นเดี๋ยว
หมาร้อน
มาดูเครื่องดื่มใกล้ๆชัดๆก่อนนะฮะ นะเป็นน้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ มีน้ำส้มนะฮะ
ไป ลุงลุง
อันนี้น้ำส้มไหมอ่ะทำไมมันเป็นเหมือนโอวัลตินนะฮะ
กินน้ำชื่นใจก่อนค่ะมากินฮอทดอก
มีน้ำแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นน้ำลิ้นจี่นะฮะอันนี้นะฮะ
มีซุซี่แล้ว
เดี๋ยวค่อยเอาให้เพิ่นชิมเพราะว่า
มีทั้งหมดสี่ลังเนาะนะครับผม
จะได้ชื่นใจ โอ้ฟังแต่แม่มาเตยเมาก็ติดมานี่อันนี้น้ำท่วม
แม่ ชื่นสิก็จะเสียกัน
น้ำท่วมนะพี่น้อง
โอ้ยเจ้าก็ว่าให้เขา
น้ำส้วม
ดีซะแล้ว
<laughs> เอ้ย
น้ำส้มนะพี่น้อง
น้ำส้ม
น้ำส้มเกล็ดหิมะค่ะ
น้ำส้มเกล็ดหิมะนะฮะ
น้ำส้มเกล็ด เกล็ดหิมะ
<laughs> บอกใจเย็นๆพูดเร็วๆ
ลากเสียงลากเสียง
พูดเร็วๆพูดเร็วๆ
น้ำส้มเกล็ดหิมะโอ้โห
<laughs>
ลากไปไหม
โอ้
เหมือนเด็กหัดพูดเลยเนี่ย
ย
ลากไปไหม หิมะ
อย่าลากเสียงนะ
หิมะ
อย่าลากเสียงนะ
เอาอันนี้สำหรับรถไปช้าน้ำส้มเกล็ด
สารพัดเลยนะคะเมนูวันนี้ อะไรนะฮอทดอกอะไรนะ
หิมะ สโมกกี้
สโมกี้ สโมกี้ไบอีก
มาแม่
โอ้ยมาสร้างหวานแต่บัดนี้พี่น้อง
เอาเบานกดู น้ำส้มอะไร
มาบานกเดี๋ยว
อืม เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเสียงก่อน
อันนั้นคือไม่ได้ลาก
โอ้โหลุ้นมากเลยนะฮะ
อะไรอะไรงางะเนาะ อะไรงะงะเมนู
อะไรนะนะหิมะ
ลุ้นลุ้นติดเหลืองมากเลยคลิปนี้นะฮะ
ไม่ติดไม่ติด
ไม่เบานกบอกว่าน้ำส้มเกล็ดหิมะ
บอก
สารพัดเมนู
วันนี้
ใครก็มากินเด้อค่ะมื้อนี้เด้อเมนูอิหยังสนานกันเลยค่ะ
สนุกสนานกัน แปลกๆเนาะ
บริการเองได้บัดนี้น่ะ
เอาทีนี้
เออ
บริการเองนะคะ
ให้แม่ผู้ใหญ่พูดบ้างน้ำส้มเกล็ดหิมะ
น้ำส้มเกล็ดหิมะ
อืม
ลากเสียงแม่
ไม่ล่าเพราะว่าแม่ไม่ชอบ
รู้สึกว่าพี่เสือนี่จะชอบมากเลยนะ
เปิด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 แล้วแม่จะประเดิมซะก่อน
โอ้ย
แต่ว่าวันนี้คงไอทั้ง
อ้าวประเดิมบ่
พี่เสือสิ
วันล่ะ
ไม่เป็นไรแม่
น้ำส้ม
นี่นี่น้ำส้มนี่
เกล็ดหิมะ
แต่แม่ชอบสีนี้มากนะคะนี่น้ำ
เนื้อฝาเขาแตกเนื้อสาวปาน
โอ้นี่นี่ไงที่เปิดอยู่ไหมมองนี่ไม่ใช่บ่
เดี๋ยวจะเพิ่งเปิดเยอะนะ เปิดสองลังก่อน เดี๋ยวไว้กินข้าวบ่ายบ้าง
เออเปิดสองลังก่อน
เปิดเลยเหรอ
ไม่คนก็ไม่ได้เยอะ
อันนี้ก็กินได้ทั้งวันเลยใช่ไหมเนี่ย
พี่น้องนี่อย่าเข้าใจมันจะ
ทั้ง
ใช่ไหม
ละลายน้ำ
วัน
กินทั้ง
ถ้าเราแกะ
เกล็ด
วัน
เยอะมันจะละลาย
หิมะนะคะ
แกะไปสองลังก่อนพอ เดี๋ยวไปไป
เออ ผู้ใหญ่ใจดีชื่ออะไรที่เลี้ยง
คุณหมอแนนซี่
ของคุณหมอแนนซี่นะฮะ
ใช่คุณหมอไทย
ครับผมนะฮะ
คนสวยๆน่ะ รู้จักไหม
คุณหมอสวยๆนะฮะ
ยังไม่เคยเห็น
<laughs> เห็นเห็นรูปน้อยๆตรงตรงชื่ออ่าเวลาเม้นมา
เห็นรูปน้อยๆตรงชื่อแต่ว่าสวยอยู่
น้อยๆนะคุณหมอแนน
แต่ตัวจริงยังไม่เคยเห็นคุณหมอแนนซี่
โอ้ถ้าถ้าเจอตัว
นะฮะอ่ะคลิปนี้นะฮะ
อ่ะคลิปนี้คุณหมอแนนซี่อยู่ที่ไหนนะคะ
อ่า
รีบมารักษาพี่ชัยด่วน พี่ชัยขาจะขาดแล้ว
เหรอ ไหนคุณหมอเข้ามายังไหน
พี่ชัยเจ็บนัก
กระโดดเข้ามายังกระโดดแล้วเข้า
เพราะว่าพี่
อ่า
รายงานตัวด่วน
ชัยนี่เป็นหิดเป็นแผล
อ๋อใช่ใช่ใช่นะฮะ
สารพัดเลยนะ
มาเมียได้ผัว
อ้าวมีสีม่วงด้วยน่าจะเป็นอ่าเผือก
หือ
เผือก
สาวปานพูดได้ยินไม่ใช่เผือกเมื่อกี้
เผือกอย่าหันหน้ามาทางนี้นะ
หันไปทางสาวปานนู่นพี่
ต้องให้ต้องให้คนไอช่องบางช่องฝ่ายตรงข้ามกินนะเนี่ยชอบเผือกเราเหลือเกิน
แม่มาต่อยคือคือ
พี่เสือบอกว่าให้พี่แอนอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่คืออัปเดตอะไรคือได้มาเป็นอะไรมา
อันนี้อันนี้กินได้นะ
คุณหมอแนนซี่นะครับ
คุณหมอแนนซี่จัดให้
อันนี้กินได้นะ
ผ่านช่องสาวปานนะฮะ
โอ้โหมีเยอะขนาดนี้เลย
นะฮะ
อันนี้
น้ำส้มเกล็ด
อันนี้
โอ้
อ่านอ่านอ่านให้พี่แอนอ่าน <laughs> อ่านหน่อย
ลากเสียง
น้ำส้มเกล็ดเกล็ดเกล็ดหิมะ
ให้อ่านลากๆอ่านลากๆเสียงอ่ะ
น้ำส้มเกล็ด
เออตุ๊ดก่อนตุ๊ดก่อนปิดเสียง
หิมะ
เอาภาษาบ้านพี่
อืม
ภาษาบ้านพี่ล่ะ
ที่เฮาสเลย
ตึกโกรย
ตึกโกรธ
อืม
อ้าวเหมือนกันอีก
อืม
อืมตึกโกรย
อ่าเดี๋ยวเราไปกินน้ำส้มเกล็ดหิมะกันพี่น้อง
อ่ะตึกโกรธเนาะ อืม
ใครอยากกินก็บริการตัวเองนะคะ
อ่ะมีอะไรอีกอ่ะมีอะไรอีกต่อไป
สาวปานบอกบริการตัวเอง
อ่าก็มีลูกชิ้นเจครับผม
อ่ะลูกชิ้นเจก็มา
มีลูกชิ้นเจนะแอนแฟมิลี่
โอ้ลูกชิ้นเจ โอ้บังโมบังโกบังแตง
อย่าไปอย่าไปโกหกพี่แอนนะ
โอ้ใครโกหกไปปราบแล้วดิลูกชิ้นเจ
ไก่จ้อ
โอ้ไก่จ้อนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดเปิด
เอาไปให้น้องเฟิร์นด้วยนะน้องเฟิร์นน้องฟาง
เออเดี๋ยวเอาให้ลูกสาวแล้วกัน
นั่นแหละ
นี่นะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพแป๊บหนึ่ง
อ่าอะไรนะทานเองไม่ได้ก็
ให้ลูกค่ะ
อ่าให้ลูกสาวทาน
โอ้ยพ่อกินเกล็ดหิมะ
ทานแทนเนาะนะครับก็เยอะมากนะฮะทุกคนเยอะมากนะฮะ
พ่อจะกินน้ำส้มมันจะได้ชื่นใจ
เยอะมากเลยนะคะ โอ้น้ำจิ้ม
มีน้ำนะครับมีลูก
โอ
บอก
ชิ้นฮอทด้อก
โอ
จี๊ดเลย้
นะคะ
ถึงกับจี๊ด
จากเอ่อพี่แนนซี่ไทยเนาะ
ครับผม
จ้า
นะคะ จัดไปอือหืองานนี้
โอ๊ตชอบนะคะส้มเกล็ดหิมะ
YouTube จะไม่เอ่อพุงลงพุงก็ให้มันรู้ไป
อืม
น้ำส้มเกล็ดหิมะ
นะ อยู่เนาะโคกน้องนา
รับรองเด้อน้ำหนัก น้ำหนัก
มากกกอก
น้ำหนักมา มาแถมไม่รู้ตัวเด้อ
น้องไทย
อือฮึ
คือแบบทานน้ำใจจาก เอฟ ซีนะ
นี่นะหลอดอยู่นี่นะ
ไม่ต้องประท้วงเลย
เสือเห็นนั่นไหม
แมงกะบี้
เผือกเนี่ยไม่ได้เผือก
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
เราใส่อะไรไป
เดี๋ยวมันจะเย็นนี่นี่ปิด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 
ใส่อะไรไป
ปิดเลยปิดเลย
ปิดเลยปิดเลยเดี๋ยวมันจะเย็น
ไม่ได้จะเอาสับปะรด
โอ้มี
มีสับปะรดด้วยเหรอ
ก็ต้องมีสิคะ
จริงเหรอ
โอ้โอ้ตักให้ลุงตักให้ลุง
สับปะรดนี่มันจะนั่นนะ
อันนี้อันนี้เป็นหมาร้อนนะคะเอฟ
อ่า
ซี
ครับก็
สารพัดเมนู
แม่ก็ฟาดหู
ก็แล้วแต่จะตั้งเนาะ
กินลำไยยาย
อัพคลิปอีกแล้วนะฮะ
ลำไยกับไอ้ก็เป็นกระสอบพนาไปกินโลด
วันนี้แม่ออฟได้กี่คลิปแล้วครับผม
วันนี้แม่น่ะบอ
อืม
ไม่ค่อยได้นะ
เอาเลย
ถามพ่อได้กี่คลิปแล้วนะ
วันนี้ได้กี่คลิปแล้วครับ หนึ่ง
ได้เยอะจังเลย
สบายคลิปล้าน
เสือหัวเราะ
อ๋อหนึ่งคลิปล้านวิว โอเคนะฮะ
ว่านะคะ
ดูก็ดู อยากดูก็ดู
เอาคลิป ปังว่าปังกันแล้วแต่
ชอบฟังกินเกล็ดหิมะนะ
อืม
ปังอ่ะ
ไม่รีบ เรื่อยๆ
ไม่ได้แซงใคร
<laughs> ไม่ชอบแข่งกับใคร
ไม่ชอบแกจะเรื่อยๆ
ชิวๆโอเคนะฮะอ่ะ
เท่าไหร่ก็เอาแกบอกอยู่
นี่คือภาพบรรยากาศจากตลาดน้อยลุงพลล่าสุดนะฮะ การรื้อถอนก็ตอนนี้น่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะนะครับ นี่นะฮะ รวมด้วยช่วยกันนะฮะ สมัครสมานสามัคคี ณ โดมแม่โสระพีของเรา ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไป สวัสดีครับ